คุณรู้ไหมบนโลกนี้มีประเทศช็อกโกแลตจริงๆ ประเทศเกาะที่เคยเป็นจักรวรรดิช็อกโกแลตแต่คนทั้งโลกแทบไม่รู้จัก คุณเคยได้ยินชื่อประเทศนี้ไหม São Tomé และปรินซิปี São Tomé and Príncipe ประเทศเล็กๆกลางมหาสมุทรที่มีประวัติขนมหวานเหมือนช็อกโกแลตอยู่เต็มไปหมด นี่คือเกาะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางช็อกโกแลตของโลกยุโรป แต่ปัจจุบันกลับเงียบจนแทบไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่จริง ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อนโปรตุเกสได้ยึดเกาะแห่งนี้ และค้นพบว่ามันเหมาะกับการปลูกโกโก้แบบสุดๆ ในยุคหนึ่งโกโก้จากที่นี่ถูกเรียกว่าช็อกโกแลต gold เศรษฐกิจทั้งประเทศเกิดขึ้นจากผลไม้สีน้ำตาลเม็ดเล็กๆนี้เลยล่ะ อาคารบ้านเรือนยังเป็นสไตล์ยุโรป วัฒนธรรมที่นี่เลยเป็นการผสมกันระหว่างแอฟริกาโปรตุเกสแบบมีเอกลักษณ์มาก รีสอร์ทริมทะเลกับเมืองเก่ากลางป่าฝนทำให้มันเป็นประเทศที่สวยแบบเงียบๆแต่ลึกลับสุดๆ ทุกวันนี้เซาโตเม่และปรินซิปี ยังมีโกโก้คุณภาพดีติดอันดับโลกอยู่แต่แทบไม่มีใครรู้ นี่คือประเทศที่เคยมีชื่อเสียงระดับโลกแต่ตอนนี้เหมือนถูกลืม และมันอาจกลายเป็นเกาะสวรรค์ลับสำหรับสายท่องเที่ยวในอนาคตก็ได้ คุณรู้จักประเทศนี้อยู่แล้วหรือเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก คอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเจอประเทศแปลกๆที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีอยู่บนโลกใบนี้